มันแม่นตำบักเผ็ดว่ะคือบ่เห็นตอนเห็นแต่บักเผ็ดโอ้
เป็น
โอ้
นี่นะ
นะ
นะ
ป้อนกันอีก โอ้บักเผ็ดเป็นข่วยเลย หลายแตกตุ่มเห็นคลิปนี้ละ
หิวเลย
ไม่น่าเลย
มันเผ็ดมันเบิ่งคือเผ็ดอยู่ไหนแต่แบบแซ่บเนาะ
เออ
สบายดี
มาพบกับพวกเรา JUDJEE ชวนเบิ่งแทนแทนแทน
จุดจีชวน
ใส่เอฟเฟกต์เอาเอง
มาแบบสนุกสนาน
เออ
เพราะว่านี่คือ
คืออย่าง
รายการเฮาที่จะมา react เป็นรายการที่สนุกสนานเนาะ
แม่น
ต่อจาก EP แล้วเนาะ ที่ว่าเฮาได้เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดกิจกรรมกับรายการหยิ่นวอร์ WXY แบบซุ่มเนาะจกสลากที่เว้าไปละใน EP ตัวเนี้ยนะแมนจะให้แม่ใหญ่เป็นคนจกสลากว่าจะถึง EP ใดเนาะนี่แล้วเฮากลับมาลุ้นไปกันเลย
ถึง EP ใด React EP นั่นเนาะ
แม่ถึง EP ใดแล้วก็ React EP นั้นเนาะ
โอเค
แล้วมาเบิ่งว่าจะแม่น EP ที่หลายคนอยากเบิ่งบ่เนาะ
อ่าฮะมา ลุ้นลุ้น
โมเมนต์สุ่มเลขนะ สุ่ม EP
เลขสิออกว่
ได้แก่โมเมนต์โมเมนต์
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อ EP ที่6 เนาะ
โอ้ EP 6
อันนี้ได้แก่ EP ที่6เนาะ
ใช่แล้วมาเบิ่งเลย EP 6เป็นหยัง
ไปเบิ่งนำกัน
EP 6 อุ๊ยหน้าปก EP 6ก็แซ่บแล้ว <laughs> EP 6ชื่อว่าเผ็ดนี้แพ้ไม่ได้ โจ๊ะโจ๊ะ
อ๋อต้องเกี่ยวกับการกินอาหารแหละเนาะ
แล้วที่ว่าไม่เมาไม่ขายจริงไหมจริงจริง จริงไหมนะจริงไหมเฮ้ยส้มตำพริกเม็ดเขาไม่ขายหรอกเขาจะด่ามึง
โจโจ
โจ๊ะโจ๊ะ
อันเพิ่นว่าโจโจเพิ่นไฮว่ะ
สไตล์เรา
แจ่วหรือว่าแม่นหยัง
แบบคล้ายๆว่าต้องตามเราอะนะสั่งบ่ได้
นี่แหละครับ
นี่แหละครับถ้างั้นเรามาเปิดรายการแบบเงียบๆสวัสดีครับ
เปิดรายการเงียบต้องได้เปิดรายการเงียบเลย
จนเราไม่กล้าที่จะ
เราไม่กล้าพูด
อะไรเลย จริงๆเลยครับผม
มาพบกับรายการ X Y ครับ
แต่นะฮะเนาะต่างคนต่างขี้เล่นฮะนะติ้งติ้ง
ได้บัตรคิวหรือยัง6:30อ่ะฮะก็ไปจอด
พี่ครับเขายังไม่ได้บัตรคิวเลยครับ
ตั้งแต่เช้าเลย
มาเอาบัตรคิว
อ๋อต้องมีบัตรคิวนำเลย
ป้าตั้งเราไว้ฮับแขก ยังไม่ได้เปิดฮานได้นี่
ยังเอาเบอร์0นั่น 084 แจกเบอร์
ครับ อุ๊ย คนแรกของร้านปะ เบอร์
เออ
โอ้ มีบัตรคิวเข้ามาเลย
เอ้า ຄົນແລກຂອງຮ້ານຕ້ອງແມ່ນເບີ 0
ເອີ
ເຂົາຈະບໍ່ເລີ່ມເບີ 1 ເລີຍ.
ປໍ
เราอยู่ที่ร้านน้องรีจอยนะครับ
เห็นเขาว่าเป็นร้านส้มตำที่ว่าเผ็ดจัดๆ ไม่เผ็ดไม่ขาย
เราลองไหมล่ะ
ฮะ
เออ เดี๋ยววันนี้มาลองดูให้ลุงเขาทำไม่เผ็ด แบบลุงขอแบบพริกเม็ดเดียว สรุปว่าพวกมึงกลับไป
ອໍ ຄອນເຊັບຮ້ານນີ້ຕ້ອງກິນເຜັດ ຜູ້ໃດກິນເຜັດໄດ້ຕ້ອງມາ ຄັນຊິມາສັ່ງບໍ່ເຜັດນີ້ ລາວບໍ່ຂາຍ
ບໍ່ຂາຍ ຄອນເຊັບລາວນະ.
อะไรอีก เอาอีก
ข้าวซอยไก่ น้ำพริกอ่อง
โอ้ย หิวเลย
น่าสนใจ
มาร้านส้มตำเนี่ย คุณกินอะไรบ้าง
ปกติจะชอบเลยนะ ชอบกินตำโคราชเป็นชีวิตจิตใจ
ผมชอบกินอันนี้ ตำซั่ว มันจะใส่
ຂອງເຮົາມັນຕຳມົ້ວຂອງເຮົາ.
ອັນນີ້ຍັງເກາະຫຍິ່ນຫວາ?
ວໍ
ວໍເປັນຄົນອັນນັ້ນ ຂອນແກ່ນເນາະ ຈະຮູ້ດີເລື່ອງສົ້ມຕຳ ເລື່ອງຕຳບັກຫຸ່ງ.
เวลากินเผ็ดแล้วนะครับ ขี้มูกนี่แบบไหลเป็นน้ำตกเลย เดี๋ยวรอดูนะ รอดู
งั้นวันนี้เรามาแข่งกัน
ເຮົາກໍເປັນຄືກັນເນາະ ເວລາກິນເຜັດມັກມີນ້ຳມູກໄຫຼ.
ເອົາ ມັນໄຫ້ດີ ມັນເຜັດ ມັນແສບເຂົ້າໄປ.
ไหว้พระ
ມັນເຜັດ ມັນຮ້ອນ ແລ້ວມັນລະບາຍນ້ຳອອກມາຫັ້ນນະ ອີ່ຫຼີກໍ.
กินเผ็ดได้ด้วย
แต่เควสวันนี้นะครับ
ຂ້ອຍເຄີຍກິນເທື່ອໜຶ່ງບໍ່ ເຜັດ
ไปช่วง
ຈົນໄຫ້.
คนพูด แพ้ต้องพูด ขอส้มตำ
ຫາໜ່ວຍໜຶ່ງຕິບໍ?
ອັນນີ້ອີກ
ແພ້ອີກແລ້ວ.
ແພ້ຕະຫຼອດເນາະ. ເອີ
มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
มาสองคนนะ
มาสองคนครับ
ไม่ใช่ มาทั้งหมดเลย
เจ็ด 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 ครับ
เดี๋ยวโตะโตะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามนะครับว่าที่มาที่ไปของร้านรีจอย
ແສງເຂົາເຈົ້າຄັກເວີຍເນາະ ເຮັດໜ້າໃສດີ.
ครับ
ແບບມີແບບແສງໄຟ ໄຟອໍຣາ.
ປ້າ ປີ້ງປີກໄກ່ ຂ້ອຍມັກກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ.
เราจะมาถามคุณพ่อนะครับว่า
อันนี้ชูรสมา ไม่ใช่
ນ້ຳຕານ <laughs> ຊິມນ້ຳຕານ.
โอ้โห นี่ใช้พริกเยอะมาก ปกติใช้หมดเลยไหมครับ วันเดียว
หมดครับ
ไม่เมาไม่ขายนี่จริงไหม
ไม่เมาไม่ขาย <laughs> ລາວກິນເບຍນຳເจืອ.
ແມ່ນຫວາ?
ไม่เมาไม่ขาย เราต้องเมาแล้วค่อยขาย
เขาจะด่ามึง
ກວນ ຢ່າກວນນະ ເຈີຂອງແທ້.
ผมใส่แบบพริกเยอะก็ได้ แต่เป็นพริกหยวกได้ไหม
ປໍ
ໂອ້
ບ່ວງຕັກແລ້ວ.
ເອີ ລາວບໍ່ໄດ້ໃຊ້ບ່ວງເລີຍ ໃຊ້ຈອງເລີຍ.
ໃຊ້ຈອງ.
แบบลองดีกับพ่อไหมว่าไม่เห็นเผ็ดเลย
ไม่มี มีแต่คนร้องไห้ไป
ມີແຕ່ຮ້ອງໄຫ້.
ເອີ
ร้องไห้กลับไป
งั้นเดี๋ยววันนี้คนที่ร้องไห้ต้องเป็น
เฮ้ย พ่อ ดูหน้าพวกผมเนี่ย เหมาะกับตำอะไรที่สุด
กลัวกินไม่ได้ ใช่ บอกพวกมึงเลย
ใช่ เพราะเมื่อกี้ก่อนเข้าคลิปอะ หน้าอย่างนี้กินเผ็ดได้เหรอวะ
<laughs> ກໍແມ່ນເນາະ ເບິ່ງໜ້າຈະກິນເຜັດບໍ່ໄດ້
พวกเราเนี่ยจะแข่งกินเผ็ด แล้วใครกินเผ็ดแล้วไม่กินน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นชนะ เพราะว่าใครจะชนะ ดูจากหน้าแล้ว
ເຫັນ
ເດ້ ດຽວແບບບໍ່ ໜ້າຫວານເດ້.
โอเคฮะ เดี๋ยวพวกผม
ແລ້ວເບິ່ງຫຸ່ນໃຫຍ່ກວ່າ ໂຕສູງກວ່າຈັ່ງຊີ້ນະ.
ตะโกนด้วย ตะโกน ไม่พอเอาอีก เจอ
ເຈີ
เจอ
ອໍ
ເຜັດລ້ວນໆ.
ຂ້ອຍຊິຈົດຊິໄຫ້ແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນຕຳບັກເຜັດຫວາ ຄືບໍ່ເຫັນຕອນ ເຫັນແຕ່ບັກເຜັດ. ໂອ້
เป็นยังไง พูดมา
เคี้ยวไปมีแต่พริกเลย
ໂອ້ ເຜັດໂພດຕິບໍ ມີແຕ່ບັກເຜັດອີ່ຫຼີ ກໍຫຼຽວໄປ.
โอ้ คันหัว
<laughs> ນ້ຳຕາແຕກເລີຍ <laughs> ບໍ່ ນ້ຳຕາແຕກ.
ຂ້ອຍກໍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ກິນເຜັດບໍ່ໄດ້. ປ້າ ຂ້ອຍແສບ ແສບ ແສບທ້ອງແທນເລີຍນີ້.
ແຕ່ວ່າຫຍິນຍັງໄຫວຢູ່.
มึงมา มึงเรียนชื่อมาเลย
ປ້າ ຍິງ.
ອາຫານສຳລັບຜູ້ທີ່ວ່າເມົາຄ້າງ ມາທີ່ນີ້ໄດ້ເລີຍ.
รู้สึกถึงมหกรรมพริกนะครับ
หมดนี้ก็น่าจะเป็นพริกทั้งชีวิตที่เคยกินมา
เออ ทั้งชีวิตผมรู้สึกว่าไม่เคยกินพริกเยอะขนาดนี้
มา แต่ว่าเมื่อเป็นเกมรายการแข่ง การแข่งขันก็คือการแข่ง
ປີກໄກ່ກໍເປັນຕາແຊບເນາະ. ຂ້ອຍມັກກິນປີກໄກ່ນະ ກັບຕຳບັກຫຸ່ງ ເຂົ້າກັນ.
ຂ້ອຍກໍມັກກິນປີກໄກ່.
หอยแล้วหอยนางรมของโปรด
ນີ້ນະ
ນະ
ນະ
ປ້ອນກັນອີກ.
ບອກລຸງ ລາວບໍ່ຕ້ອງໃສ່ນ້ຳຕານເດີ.
<laughs>
ເຂົາປ້ອນກັນກະຫວານແລ້ວນະ.
เทคนิคของผมก็คือ
ໂອ້ ບັກເຜັດເປັນຂວຍເລີຍ.
ອໍ
มาดิ
ນ້ຳລາຍແຕກຕຸ່ມເຫັນຄລິບນີ້ລະ.
ຫິວເລີຍ.
ໄມ່ໜ້າເລີຍ.
ມັນເຜັດ ມັນເບິ່ງຄືເຜັດຢູ່ເດ້ ແຕ່ແບບແຊບເນາະ.
ເອີ
ความเผ็ดเนี่ยมันก็คือความเจ็บปวด ถ้าเกิดเราคิดได้เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของชีวิต
ໂອ້ ມາລະ ອົງລົງເລີຍ.
ອົງລົງ ເອົາມົງໄປເລີຍຈ້າ.
กินให้เด็กมันดู
ເອົາເຂົ້າຈ້ຳໄປອອກປາກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ແຕ່ວ່າກໍຍອມເຂົາໄດ້ລະ.
ໂອ້ ເຫື່ອແຕກລະ ຫຍິນເຫື່ອແຕກແລ້ວ.
ເອີ ຕ້ອງກິນເຂົ້າເດີ.
ເອີ
ບໍ່ໃຫ້ກິນນ້ຳ ບໍ່ໃຫ້ກິນຫຍັງໃສ່.
ເອີ
ແຂ່ງກັນ ສະມາທິ. ປ້າ ຈ້າ
ນ້ຳຕາແຕກ ເຫື່ອແຕກແລ້ວ.
ຜູ້ໃດເລີ່ມກິນກ່ອນຜູ້ນັ້ນແພ້.
อย่าหยุดดิ อย่าหยุด
ເຂົາກໍແຂ່ງກັນກິນຈັ່ງຊີ້ວະ <laughs> ໃນທີມ. พี่วอร์กำลังทำอะไร กำลังหยิบ
<laughs> ອອກຮ້ອນແລ້ວຕອນນີ້.
ໂອ້ຍ ນ້ຳຕາແຕກ
ແບບເອີຍ หยิ่นກິນຮ້ອນແລ້ວຍັງໄປກິນນ້ຳແກງຮ້ອນອະນະ ສົດຮ້ອນແລ້ວແຮງແລ້ວແບບ
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເດີ້ ກິນເຜັດແລ້ວມາກິນຮ້ອນນີ້ ກິນສົດນ້ຳແກງຮ້ອນໆ ບໍ່ໃຫ້ແລ້ວ <laughs> ບໍ່ ນ້ຳຕາແຕກແລ້ວ ປ້າ EP ນີ້
ນ້ຳຊຸບເທົ່ານັ້ນວ່າຊັ້ນ
EP ນີ້ສຸດໆໄປເລີຍ
น้ำที่ผมจะกินน่ะมีแต่น้ำปลาร้า
ກິນນ້ຳປາຮ້າ
ກິນນ້ຳປາຮ້າແທນນ້ຳດື່ມ ນ້ຳເປົ່າ
ສຽງເອຟເຟັກອັນນັ້ນເນາະ กูชนะแล้ววันนี้ สู้เขาไว้เสื้อดำ
ພໍ່ເສຍหยิ่นเด้
แท้ปะเนี่ย เอาพริกแท้มาตำปะเนี่ย
เราก็นึกว่าพริกหยวก
กินไปนึกว่าพริกหยวก
ພິກຫຍວກມັນຈະບໍ່ເຜັດຫວາ
ไม่รู้
ຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ພິກຫຍວກຄືກັນ
โอ้
<laughs> ບໍ່ໄຫວແລ້ວ
มาดีวะ
ແຕ່ອີ່ຕົນເຂົາເຈົ້າເນາະ
เออ กลับบ้านไปล้างท้องเลย อ่ะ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  มึงมีเกี่ยวมาดม
วะ นี่นะ
เส้นเรามาดมอ่ะ
ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນຕອນເລີຍ ເຫັນແຕ່ບັກເຜັດ
เอ้ย โอ้
กูเห็นน้ำตาลูกผู้ชายหรือเปล่า
ผู้หญิง
มึงจะแพ้นะมึง มึงจะแพ้นะมึง
ไม่แพ้ ไม่แพ้อยู่แล้ว
พ่อดู
คือมันความเจ็บปวดมันคือเรื่องของมัน
มีป้อนด้วย
ป้า แบบผิวมันแห้งแดง คือเริ่มแดงขึ้นแล้ว
ແມ່ນ ແຮງໃສອอกเนาะ
เป่าไฟ ฉันมาทำอะไร
แม่น
ที่นี่
ສະບາຍມາກວ່າຊັ້ນ ແມ່ນບໍ່?
น้ำมูกไหลแล้ว
5 4 3 2
เสมอกัน
1 เย้
เก่งมาก นี่วินทั้งสอง
ແຕ່ອີ່ຕົນ ກິນຈົນນ້ຳມູກຍ້ອຍ
แสบท้องนะ
น้ำที่ผมจะกินมีน้ำเดียวก็คือน้ำซุป
ไหน
คือมันเป็นเทคนิคดับเผ็ดเขาไง
หยุด ยังบ่ยอม บ่ยอม
ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านส้มตำ
กินไก่ละ มีกินอันนี้ใส่แล้วมันก็ ลิ้นมันก็เซา
ไคแน่
ປົກກະຕິກິນເຜັດນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນນ້ຳແດ່ ເພາະມັນຈະທົ່ວປາກຫັ້ນນະ ແຮ່ງເຜັດຕື່ມ. ຕ້ອງກິນເຂົ້າ ກິນແບບຊີ້ນ ກິນຫຍັງເຂົ້າໄປໃສ່.
ขอบคุณครับ
ไม่มีคนแพ้
ເຜັດແຕ່ແຊບໃນເບິ່ງຊົງ.
ยังไม่มีใครกินน้ำ ใครกินน้ำ
แต่ว่าน้ำเดียวที่พวกเรากินก็คือ
น้ำซุป
ອັນນີ້ໃຫ້ເຜັດເນາະ.
ຕ້ອງແບບ ໂອ້ຍ ຢາກກິນຕົ້ມແຊບເລີຍ ຄືຊິມີແຮງ.
ก็ฝากรายการ
WXY ด้วยนะครับ
ของพวกเราด้วยนะครับ
ทาง Rookie Channel
ทุกวัน ทุกวันที่ 1 ถึงวันที่ 16
ມັນຫວຍອອກ.
ເວົ້າບໍ່ອອກແລ້ວ.
ເຜັດແຮງ.
ແກ້ງນ້ອງ.
วันนี้
มีคนแพ้ไหม
ไม่มีคนแพ้
ยังไม่มี
ยอมไม่ได้
เขินไงเจอ อ่ะ กินก่อน
กินแล้ว กินแล้ว
กินแล้ว แพ้ดิ โอ้ย แพ้ ชนะก็เป็นผมนะครับ
ນັ້ນນະ ປະກາດເອງ. ຢູ່ຊື່ກູກໍແພ້ເລີຍ ບອກຫຍິນວ່າ.
แพ้แล้ว
อันนี้ยังไม่ปิดเหรอ
ยัง ยัง
เมื่อกี้แค่เอาปากริมฝีปากโดนนะ งั้นเรามาต่อกันดีกว่า
ຫຍິນຄິດວ່າປິດລາຍການແລ້ວ.
ຍັງ.
รายการเนี้ยคือมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ได้ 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 ผมแพ้
ประสบการณ์ที่ผ่านมา
ຫຼິ້ນເກມ. ເບິດແລ້ວ. ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ. EP ແຫ່ງຄວາມແຊບ.
ເອີ ແຊບ
ແຊບໄປທະລຶກເຖິງຊວງ.
ແຕ່ກໍເປັນຕາອີ່ຕົນເຂົາເຈົ້າເນາະ ກິນເຜັດຈັ່ງຊັ້ນນະ ເຮົາກໍຊິກິນໄດ້ບໍ່?
ອຸ້ຍ ເຮົາ ອັນນີ້ສຳລັບໂຕຂ້ອຍເດີ້ ຫ້າໜ່ວຍຂ້ອຍກໍໄຫ້ລະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ຄົນກິນເຜັດບໍ່ໄດ້.
ແລ້ວເຜັດຫັ້ນຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ເລເວລລະດັບກິນເຜັດເຈົ້າຈັກໜ່ວຍ?
ຂອງຂ້ອຍຫວາ?
ສູງສຸດ
ປະມານ 10 ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ເທົ່າທີ່ອັນຫຍິນກັບວໍກິນ.
ໂອ້
ຍັງບໍ່ເຄີຍກິນແບບນີ້ຈັກເທື່ອ.
ເປັນຈວງໝໍ້ໃຫຍ່ ເຮັດປານງານບຸນງານຫຍັງຖອກ.
ຫຍິນກັບວໍກິນແບບວ່າຕອນຫັ້ນບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເລີຍ ເຫັນແຕ່ບັກເຜັດ.
ແມ່ນ ເຫັນແຕ່ຕອນບັກເຜັດ
ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແບບຕັ້ງແຕ່ຕອນເບິ່ງຫັ້ນນ້ຳລາຍກໍໄຫຼແທ້ໃດ໋ ແບບຄືມີຫຍັງປາກເຮົາເລີຍແບບ
ແຕ່ວ່າເຮົາເບິ່ງໄປນຳນະ ເຮົາກໍລຸ້ນໄປນຳ ແລ້ວກະຢາກນຳຈັ່ງຊີ້ນະ. ໂອ້ຍ
ຊ່ວງຫິວ ຖ່າຍພໍດີ ຖ່າຍວິດີໂອຕອນສວຍອີກ.
ຢາກເຂົ້າມາເລີຍ.
ອາທິດແລກວ່າຢາກເຂົ້າ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ໃນຄວາມເຜັດໃນການແຂ່ງຂັນໂຕນີ້ກະບໍ່ພົ້ນຄວາມຫວານເນາະ ໃນການເສີບອໍເດີບມາໃຫ້ເລັກໆນ້ອຍໆ ທີ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນສະຄຣິບ ທີ່ມັນເປັນອໍໂຕ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ພາດໃນການທີ່ຈະເທກແຄດູແລເນາະ.
ແຕ່ເຂົາເຈົ້າກໍມີຄວາມຂີ້ເລ່ນກັນເນາະ ຫຍອກກັນ ທ້າທາຍກັນຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບວ່າບໍ່ມີໃຜຍອມໃຜຈັ່ງຊີ້ນະ.
ແຕ່ເປົ່າຍິງສຸບເທົ່າໃດນະ ພີ່ຫຍິນເຮົາກໍ ພໍຫຍິນເຮົາກໍແພ້ໃຫ້ພີ່ວໍເພິ່ນຕະຫຼອດເດ້.
ແມ່ນ.
ຕັ້ງປາບແພ້ບໍ່ຈັກ <laughs> ສົ່ງອີກແລ້ວ. ແລ້ວຕອນທີ່ເພິ່ນສັບໜ້າລາວຊິສູ້ເຂົ້າໄປໃນປາກເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ ເຂົ້າ ເອົາເຂົ້າຈິ້ມ ຈິ້ມ ຈິ້ມ ຈິ້ມອັນ
ເອົາເຂົ້າອະ.
ເອີ ເຂົ້າ.
ອໍ ແມ່ນເຂົ້າເຫລອ? ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເຈ້ຊິຊູ
ຄຳເຂົ້ານ້ອຍ
ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເຈ້ຊິຊູຈິ້ມແລ້ວຍັດເຂົ້າປາກ.
ເປັນຂ່າວ ຈັ່ງຊີ້ກໍມ່ວນໄປຈັ່ງໜຶ່ງເນາະ ກໍໄດ້ເຫັນອີກມຸມມອງໜຶ່ງຂອງหยิ่นวอร์ເນາະ ຄວາມໜ້າຮັກຂອງເຂົາເຈົ້າຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາເບິ່ງໄປເຮົາກໍເພີນນຳໄປ.
ເອີ ແມ່ນ ໂທລະສັບເຂົາ.